ຖ້າຂ້ອຍວ່າ ຖ້າສົມມຸດຂ້ອຍເວົ້າຄຳນີ້ນີ້ ທຸກຄົນຕ້ອງຮູ້ແນ່ນອນ ທອມແຮງນັ້ນເອງພວກເຈົ້າ. ໂອເຄ ຮ້ານຕົວນີ້ເປັນ ເຫັນບໍ່ນີ້ພວກເຈົ້າ ປາແຊລມອນນັ້นเอง ໂອເຄ ປາແຊລມອນ ໂອເຄ ປາແຊລມອນເຂົາຫາກໍເອົາຂຶ້ນມາແຕ່ທะເລນີ້ເລີຍ ປາແຊລມອນສົດໆເລີຍພວກເຈົ້າເນາະ. ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Asian Life in USA ມື້ນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກມາທ່ຽວນະ Los Angeles California ນະພວກເຈົ້າ ເມື່ອຍເມື່ອຍເນາະ ມື້ໃດກໍແລ່ນຢູ່ຕະຫຼอดເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເນາະ ພໍດີມີເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຂ້ອຍຊິພາທຸกคนมาเที่ยวทะเลได้เนาะ มานั่งกินอาหารทะเลแซ่บๆเด้อพวกเจ้าเด้อ มองนี่นะพวกเจ้า มันเป็นทะเลที่แบบว่านั่นน่ะบ่ไกลจากตัวเมืองหลายเนาะ มันอยู่ใกล้ตัวเมืองนี่แหละ คันสิเทียบใส่เมืองอันน่ะเมืองไทยก็คือแบบว่านั่นน่ะคือพัทยาหรือว่าหัวหินนะพวกเจ้าเนาะ อ่ะฮะ มันสิอยู่ใกล้กับตัวเมืองเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นทะเลที่แบบว่าน่ะโด่งดัง โด่งดังอ่ะนะหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่นะ Los Angeles California เนาะ ชื่อมันก็คืออะไรนะ ชื่อทะเลนั่นก็คือนั่น Santa Monica นั่นเองเนาะ อ่าฮะ หม่องนี่ก็เป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่าคนเดินทางนะพวกเจ้า คนน่ะนะคนข้ามทางเนาะ คือกันกับอันน่ะอยู่อันน่ะอยู่ญี่ปุ่นพวกเจ้า อยู่ญี่ปุ่นหม่องอันน่ะซาบูย่านะพวกเจ้า ถ้าข้อยจื่อบ่ผิดอันน่ะซาบูย่าเด้อ ข้อยเคยไปหม่องนั้นเนาะ คนข้ามทาง เจ้านายท่าเบิ่งคนข้ามทางเด้อ แบบคือมดพวกเจ้า คือมด โอเค ท่านผู้ชมนี่เบิ่งนี่นะพวกเจ้า ท่านผู้ชมเบิ่งหม่องคนข้ามหนทางเนาะ คือกันครับซาบูย่าเลยพวกเจ้า อยู่ถนนบนญี่ปุ่นน่ะนะพวกเจ้า เห็นว่านี่นะ โอ้ยสิย่างไปเมื่อไหร่เนาะ ปานบุญธาตุหลวงพวกเจ้า ปานบุญธาตุหลวงเลยข้ามหนทางเนี่ยพวกเจ้า ชื่อทะเลตัวนี้คือนี่เด้อพวกเจ้าเด้อ เห็นบ่นี่นะ Santa Monica เด้อพวกเจ้าเด้อ Santa Monica อยู่ Los Angeles California นั่นเองเนาะ เห็นบ่นี่นะ คนสับสนวุ่นวายเนาะ เห็นบ่ อันนี้เลยก็แม่นนะรอบๆเด้อพวกเจ้าเด้อ ข้อยสิถ่ายรอบๆไปเบิ่งเด้อ เห็นบ่ นี่ถนนเนาะ
I said almost there, 20 minutes.
ເຫັນວ່າອັນນີ້ກໍຖະໜົນນັ້ນເອງເນາະ ຖະໜົນຫົນທາງເນາະ. ອັນນີ້ເມືອງແຄມທະເລນັ້ນເອງເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເນາະ <coughs> ດຽວຊິຖ່າຍນີ້ໃຫ້ເບິ່ງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າໝ່ອງນີ້ມັນເຮັດຫຍັງເນາະ ຂ້ອຍຊິໄປຖ່າຍເບິ່ງບຶດໜຶ່ງເນາະພວກເຈົ້າເດີ້ ແລ້ວຈຶ່ງຊິພາໄປກິນເຂົ້ານັ້ນເອງເนาะ
People in the back, people in the front can't leave. All right, sir. Over there,
ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຕອນນີ້ ເນາະຂ້ອຍກຳລັງ ຊິນະ
And we know as soon as we take the slip right now, get up and bow,
ໃຫ້ທຸກຄົນ ເບິ່ງນັ້ນເອງ ການ ສະແດງເນາະ ການສະແດງຂອງ ຄົນ ດຳເນາະ
you guys are gonna walk away just like banana.
ຂອງຄົນດຳ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນ ສະແດງອີ ຫຍັງໂອເຄ
Just kidding, just kidding. He didn't walk away.
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຈະໃຫ້ທຸກ ຄົນເບິ່ງ ກ່ອນເນາະວ່າມັນສະແດງຫຍັງແດ່ ເນາະໂອເຄ
He drove away. Hey. Just kidding, just kidding. That's why we know right now is the best time to come around and collect your money. Woo! Okay, some people clapping, some people like, oh, hell no. Okay. All right, ladies and gentlemen, seriously, seriously, we do not get paid by the city of Santa Monica to do these shows, all right? Average donation for a show like this with four people.
ນີ້ພວກເຈົ້າເບິ່ງວິວຕົວນີ້ນະ ໂອ້ ພວກເຈົ້າເອີຍເນາະ ສຸດສາຍຫູສายตาพวกเจ้าอันน่ะความงามนะพวกเจ้าอยากให้ญาติพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนมาเห็นเนาะ เบิ่งรถนี่นะพวกเจ้า คันสึนามิมานี่ไปหมดเลยได้นี่พวกเจ้ารถนี่นะเนาะ อ่าฮะ เห็นบ่เอายนต์อันนั้นพอพวกเจ้าเขาเจ้าเอายนต์อันเฮ็ดโฆษณาบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวสิมายางทางนี้คนบ่หาสิมายางทางนี้หมดทุกคนเบิ่งเด้อ มองนี่มีแต่คนรวยๆเขาเจ้าอยู่เด้อพวกเจ้า เห็นบ่ นี่ รีแลกซ์พวกเจ้าเนาะอันน่ะมื้อใดก็แล่นอยู่เนาะ เสียทุกคนเบิ่งนั่นเองเนาะความสวยงามความอลังการของอเมริกาเนาะ ตอนนี้อยู่อเมริกาเนาะ สภาพแวดล้อมหรือว่าเศรษฐกิจมันยังกลับคืนมาปกติหมดแล้วเนาะ เพราะว่าอย่างนั้นนะทุกคนน่ะอยู่ 80% ของอเมริกา หรือว่า 90% เนาะเขาเจ้าซักยาซักวัคซีนมาแล้วเนาะและโควิดก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ อ่าฮะทุกคนอาจจะถามว่าบ่ย่านโควิดบ่เนาะอยู่พี่มันเริ่มดีแล้วเด้อพวกเจ้าดีแล้วโอเค อู้พวกเจ้าเอ้ย ความสวยงามเนาะ ความอลังการพวกเจ้า เสียดายอาณา ให้อ้ายเอ้ยน้องเนาะพ่อแม่หมู่ครูเด้อพวกเจ้าเด้อมาเด้อพวกเจ้าเด้อ Los Angeles California นั่นเองเนาะ อลังการพวกเจ้าอลังการงานสร้างเมืองคนนี่นะ เพราะว่า beach ตัวนี้มันอยู่ใกล้กับปะนะในเมืองเนาะใกล้กับปะนะ ใกล้กับ Los Angeles เนาะติดกับ Los Angeles เลยพวกเจ้า เมืองคนนะพวกเจ้าปานมดเนาะ เฮากลับมาฮอดบอลน่ะนะ Santa Monica เรียบร้อยเนาะแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวพวกเจ้าคอยจะไปหาเอียงอาหารทะเลแซ่บๆมานั่งกินให้ทุกคนเบิ่งเด้อแต่ว่าตอนนี้เนาะคอยจะให้ทุกคนมาเบิ่งก่อนว่ามันมีอย่างนี้แถวนี้เนาะเป็นอย่างคนจริงมักมาแถวนี้แม่นบ่โอเคมาเลย มองนี่เนาะคนมักมาย้อนว่าน่ะนะมันมีอันนั้น มันนี้มองให้เด็กน้อยเล่นให้มีอย่างสินะพวกเจ้าเห็นบ่คือมองกันนะ เขามา Six Flag Six อย่างสินะแม่นบ่ ນີ້ຄືເຫດຜົນທີໜຶ່ງ. ເຫດຜົນທີສອງກໍຄືມັນຢູ່ໃກ້ຕົວເມືອງນັ້ນເອງເນາະພວກເຈົ້າເນາະ. ເຊໂອເຄ ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນບໍ່ ເບິ່ງຄົນມາຫຼິ້ນທະເລເນາະ. ທະເລມັນກໍງາມພວກເຈົ້າ. ອັนนี้เขาฮ้องว่านั่นน่ะ Pacific Ocean นะพวกเจ้าเด้อนี่คือทะเล Pacific Ocean เนาะที่พวกข่อยอยู่แถวนิวยอร์กนะเขาเจ้าฮ้อง Atlantic Ocean โอเค เห็นบ่แล้วมันก็มีอ่ะนะให้บอลเด็กน้อยเล่นนู่นนี่นั่นนะพวกเจ้าเขาว่า Six Flag ว่ะเห็นบ่นี่ก็จะเป็นหอเฮือนเดือนดาวเนาะพวกคนร่ำคนรวยเขาเจ้าอยู่พวกเจ้า โอเคเนาะนั่นนะ <coughs> แถวนี้ก็สิมีหม่องตลาดขายเครื่องซื้อวนอกซื้อวันเนี่ยเนาะเห็นบ่คนทุกข์คนยากก็มีนะพวกเจ้าเห็นบ่คนขอทานก็มีเนาะอู้งามขนาดพวกเจ้าอันนี้ก็ม่องขายนะฮอทดอกนั่นเองเนาะพวกเจ้าเนาะอันนี้มันเป็นอาหารแบบนะอาหารแบบของอเมริกานะพวกเจ้าอาหารแบบพื้นบ้านเขาเจ้าน่ะมันเป็น basic เลยเนาะพวกฮอทดอกอย่างพวกนี้นะพวกเจ้าสีอาหารอเมริกาเนาะแต่ว่าค่อยจะบุกินเนาะเพราะค่อยกินหลายแล้วเนาะนี่พวกเจ้านกหนูปูแป้งผมก็เห็นว่า Pacific Park นั่นเองเนาะเห็นไหมเจ้าอันนี้ก็มองคนขี่นั่นเองเนาะเห็นไหมอลังการงานสร้างพวกเจ้าไทยนั่นผู้สาวเบิ้งนะพวกเจ้านะมีแต่ผู้งามผู้สาวกันได้ ຄວາມສຸກພວກເຈົ້າ ຄືຂ້ອຍເວົ້າແຫຼະເນາະ ເຖິງເຮົາຊິມີເວລາ 5 ນາທີ 10 ນາທີເນາະ ບໍ່ມີໃຜມາເຮັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ເນາະ ເຮົາຈະໄປຂໍຮ້ອງອັນນ່າເທວະດາຟ້າແຖນມາເຮັດໃຫ້ຄວາມສຸກໃຫ້ເຮົາ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຖິງເຮົາຊິຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ຢູ່ຮົ້ວຢູ່ສວນ ຢູ່ອາເມລິກາ ຢູ່ບ້ານນອກບ້านນາ ທຸກຄົນມີຄວາມສຸກທີ່ແຕກຕ່າງກັນໄປເນາະ ຕ່າງແຕ່ວ່າເຮົາຊິຄົ້ນຫາແບບໃດເນາະ ມື້ນີ້ຄະຕິເຕືອນໃຈກໍຊິມີປະมาณนี้เด้อ ສຳລັບອັນນ່າຄລິບມາທະເລເນາະ ຈັກໜ້ອຍຂ້ອຍຊິໄປກິນອາຫານກ່ອນ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ໂອ້ຍ ຫິວເຂົ້າແຮງພວກເຈົ້າ ຍ່າງມືດມືເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ທຳອິດວ່າອັນນ່າຢາກໄປກິນອາຫານແບບລາວໆ ຫຼືວ່າໄທໆຊິເນາະ ແຕ່ວ່າແຖວນີ້ມັນບໍ່ ມີເນາະ
AJ party at 3?
Sorry.
Are you guys AJ party at 3? Okay, perfect.
Yeah.
Your table is ready for you. If you guys want to go ahead and close out at the bar, and then we can send you to your table.
Where?
Yeah.
What table?
Oh, he'll send you guys. You guys just have to close with us first, okay?
No, it's okay. We okay here. Yeah.
Thank you, thank you.
Oh, you're gonna stay with us?
Yeah. Okay, yeah. Okay, no.
Anything else for you guys? You're good?
I think we good. Thank you.
All right, you guys. And then I guess you ordered
ເມື່ອກີ້ເນາະ ນັ້ນນະ ສາວໆມາຖາມວ່າຢາກໄດ້ໂຕະບໍ່ເນາະ ເພາະວ່າເມື່ອກີ້ມັນ busy ແຮງພວກເຈົ້າ ອັນນີ້ຮ້ານຕົວນີ້ນະ ຢ່າບອກໃຜເດີ້ ເປັນຮ້ານດາລານັ້ນເອງພວກເຈົ້າ ໂອເຄນະ ຮ້ານດາລາຮອລລີວູດເນາະ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ວ່າດາລາມັນຜູ້ໃດ ໂອເຄ ຊື່ລາວຊື່ຫຍັງວະ
Yeah, the shrimp and crab and with the
Say it again.
Forrest Gump.
Forrest Gump ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ດອກວ່າມັນຜູ້ໃດເນາະ <laughs> ແຕ່ວ່າຂ້ອຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຮູບນັ້ນເองເນາະ ຜູ້ນັ້ນຕົວຈ້ະ ຜູ້ນັ້ນຕໍ່ ອໍ ພວກເຈົ້າອັນນັ້ນນະ ເມື່อกี้เนาะ อันน่ะที่เขาจะที่น่ะข่อยว่ามัน Forrest Gump ข่อยบ่ฮู้เนาะ แต่ถ้าข่อยว่าถ้าสมมุติข่อยเว้าคำนี้นี่ทุกคนต้องฮู้แน่นอน ทอมแฮงค์นั่นเองพวกเจ้า โอเค ຮ້ານຕົວນີ້ເປັນແບຣນຂອງເຮົາ ແຕ່ຂ້ອຍຄິດວ່າເຮົາຕ້ອງມີຫຸ້ນສ່ວນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຂົາຈຶ່ງໃຊ້ຊື່ຂອງເຮົາເນາະ ດຽວຂ້ອຍຈະເບິ່ງວ່າທອມແຮງເປັນໃຜ ໂອເຄ ພວກເຈົ້າ ອັນນີ້ກໍຄືທອມແຮງເນາະ ດຽວມີຮູບຂອງເຮົາຢູ່ນີ້ເຕັມໝົດເລີຍເນາະ ອ່າຮະ ແຕ່ບອກພວກດາລາໝໍນີ້ກໍມາກິນເນາະ ມັນເປັນດາລາຂອງຮອລລີວູດເນາະ ພວກເຈົ້າເນາະ ຂ້ອຍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງທຸກຄົນເບິ່ງນັ້ນເອງເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືອັນນະບັນຍາກາດໃນຮ້ານເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດໃນຮ້ານເນາະ ອ່າຮະ ເຫັນບໍ່ ອັນນີ້ກໍເປັນຢູ່ໃນບາເນາະ
Character.
ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຂ້ອຍກໍໄດ້ສັ່ງອັນນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືປາໝຶກນັ້ນເອງເນາະ ເຂົາຮ້ອງວ່າປາໝຶກ ເຂົາຮ້ອງວ່າ calamari ເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດມາເມືອງນອກ ຖ້າຢາກກິນອັນນ່າຈືນປາໝຶກນະ ພວກເຈົ້າ ເຂົາຮ້ອງວ່າ calamari ໂອເຄ calamari ໝາຍເຖິງຈືນປາໝຶກເດີ້ພວກເຈົ້າເດີ້ ນີ້ຂ້ອຍຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ພວກເຈົ້າເດີ້ ຄັບ ອັນນີ້ມັນເຂົາຮ້ອງວ່າ peanut sauce ເນາະ ສຸດຍອດພວກເຈົ້າ ສຸดຍອດ. ເຖິງແມ້ມັນອາດຈະບໍ່ເປັນແບບອາຫານແບບລາວໆເນາະ ແຕ່ວ່າກໍກິນໄດ້ພວກເຈົ້າ. ເຮົາຢູ່ໃສເຮົາກໍຕ້ອງປັບສະພາບເນາະ.
ຕອນຄ່ຳ
ທຸກຄົນ
ມາສະແດງ
ຢູ່ໃສກໍບໍ່ແລ້ວເຂົ້າເຈົ້າ ເຂົາຕ້ອງໄດ້ກິນເຂົ້າເນາະ ເຂົາຕ້ອງໄດ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າ.
Like, it's been pretty steady, honestly, here. Because like other restaurants, like, I haven't been fully operational, so
ອັນນີ້
over here it's like it's been pretty decent.
ອັນນີ້ກໍຄືແກງຂອງອາເມລິກາເລີຍພວກເຈົ້າເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາມາ clam chowder ເນາະ. ທຳມະດາມັນເຂົາຈະກິນກັບເຂົ້າຈີ່ ເພາະວ່າຂ້ອຍຫິວເຂົ້າ ຂ້ອຍຊິບໍ່ກິນກັບເຂົ້າຈີ່ ແຕ່ຂ້ອຍຊິກິนກັບເຂົ້ານັ້ນເອງພວກເຈົ້າເນາະ. ດີ ຂ້ອຍໂຊະໄປເລີຍພວກເຈົ້າ. ວິນາທີນີ້ເອົາຊີວິດລອດໄວ້ກ່ອນພວກເຈົ້າ. ໂອ້ຍ ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວປານຂຶ້ນສະຫວັນພວກເຈົ້າເນາະ. ຄົນ Asia ເຮົາກໍຄື ເຫັນບໍ່ ຄືຂ້ອຍເວົ້າຕະຫຼອດບໍ່ລະ ເປັນຕົວຂອງຕົວເອງດີທີ່ສຸດແມ່ນບໍ່? ຢ່າພະຍາຍາມປ່ຽນ ຢ່າພະຍາຍາມແລ່ນນຳຄົນຄົນອື່ນພວກເຈົ້າແມ່ນບໍ່ລະ? ອ່າຮະ ຄືຂ້ອຍຄືກັນບໍ່ ຂ້ອຍໄປໃສຄືກັນບໍ່ ຂ້ອຍກິນເຂົ້າ ຂ້ອຍກິນເຂົ້າແມ່ນບໍ່ລະ? ເຮົາຊິໄປເຮັດແລ່ນນຳຄົນ ຄືເຮົາກິນອາຫານຝຣັ່ງຕະຫຼອດ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່ລະ? ນີ້ຄືຕົວຕົນຂອງເຮົາແມ່ນບໍ່ລະ? ເຫັນບໍ່ນີ້ພວກເຈົ້າ ປາແຊລມອນນັ້ນເອງ. ໂອເຄ ປາແຊລມອນ ໂອເຄ ປາແຊລມອນເຂົາຫາກໍເອົາຂຶ້ນມາແຕ່ທະເລນີ້ເລີຍ ປາແຊລມອນສົດໆເລີຍພວກເຈົ້າເນາະ. ນະ ນີ້ເບິ່ງ ອັນນີ້ບຣອກໂຄລີເນາະ ອັນນີ້ເຂົາວ່າຜັກບຣອກໂຄລີ. ໂອເຄ ຂ້ອຍຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງເດີ.
So it's like cold, cold ass wind. Is it windy too? Like
ຕ້ອງເອົານີ້ນຳລາດມັນກ່ອນເນາະພວກເຈົ້າເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາຮ້ອງວ່ານັ້ນນະ ນ້ຳຊອສອັນນັ້ນເອງເນາະ ຊອສຊາຊິມິນັ້ນເອງເນາະ.
Yeah, that's how it's like in Michigan, because Michigan's like
ດຽວກິນໃຫ້ເບິ່ງກັນເດີພວກເຈົ້າເດີ.
Water. It's freaking cold. Are you guys all good over here? No. Yeah, <laughs> the Arctic Circle for sure, yeah.
Look at the sky.
Yeah.
ສຸດຍອດພວກເຈົ້າ. ເວລາອາເມລິກາມັນຄຸກປາແຊລມອນພວກເຈົ້າ ມັນຊິເອົາເຫຼົ້າ ຫຼືເອົາແຊມເປນໃສ່ນຳເນາະ. ເວລາເຮົາກິນມັນຊິມີລົດຊາດແຊມເປນພວກເຈົ້າ. ໂອເຄ ລົດຊາດແຊມເປນແບບນິ້ມໆ ແລະຫອມໆ ນະພວກເຈົ້າເນາະ. ມັນຈະບໍ່ຄືຂອງບ້ານເຮົາ ບ້ານເຮົາຊິເອົາຜັກບົ່ວ ຫົວສີໄຄຫຍັງໃສ່ເນາະ ແຕ່ຢູ່ນີ້ເຂົາບໍ່ໃສ່ ເຂົາແຊມເປນໃສ່ເນາະ.
Buy a car out there?
ມາອາເມລິກາຕ້ອງກິນເບຍບັດໄລນະພວກເຈົ້ານະ. ອັນນີ້ຄືເບຍຂອງອາເມລິກາເນາະ. ເບຍອາເມລິກາມັນຈະມີບັດໄລ ແຊມອາດຳ ບັດໄວເຊີ ພວກນີ້ມັນຈະເປັນເບຍຂອງອາເມລິກາເນາະ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ນະ ກ່ຽວກັບມາທ່ຽວທະເລເນາະ ຣີແລັກ ຣີແລັກ ກໍຊິມີປະມານນີ້ເດີພວກເຈົ້າເດີ. ຖ້າໃຜມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເນາະ ເພື່ອເປັນແຮງກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາ. ແລ້ວເວລາຂ້ອຍໄປທ່ຽວຕ່າງບ້ານຕ່າງເມືອງຕ່າງແຂວງຂອງອາເມລິກາເນາະ ຂ້ອຍຊິພະຍາຍາມຖ່າຍໄປນີ້ແຫຼະ ພວກເຈົ້າເບິ່ງເນາະວ່ານະ ຄວາມແຕກຕ່າງການໃຊ້ຊີວິດເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ດື່ມເບຍກັນເດີ.